สวัสดี สวัสดีครับผมผม เจ้าก็เจ้าเดิมโบ๊ท เห็นช่องใหม่แล้วก็จะเล่นโหมดเอาชีวิตรอด จะเห็นแบบจะจากตาแล้ว ไปรอ ของผมอาจจะช้า นิดนึง นี้ก็ เอามาเล่าๆเฉยก็ไม่ได้จะเล่นจริงหรอก จะเล่นจริงจะเล่นคลิปหน้า นี้แค่ พูดกล่าวเฉยว่า โบ๊ทเกมไม่ได้ช่องใหม่นะ เนื่องจากช่องเก่าแม่งลิขสิทธิ์เพลงเยอะเกินไอ้สัส แค่ จี ที เอ ห้าแม่งลิขสิทธิ์เกินแล้วไอ้เหี้ย แค่กูเปิดเพลงเฉยๆอะ จริงๆมันอันนี้ก็จะเกินว่าผมไปเล่นซิม น่าเล่นเนาะ ซิมน่าเล่นครับบุกแกมไป เดี๋ยวโดนโดนมือ เนี่ย นะผมจะมาเล่นซิมนี้ ดูกันไหม แล้วข้างหน้าผมก็ จะมาแจกเซฟนะครับ นี่เซฟ ดีไม่ค่อยแหลกค่อยเลย ก็ ใส่นิดหน่อย ใช้ลาวา ห้าจุดห้าครับ จะเล่นหมดนี้ ถ้าอย่างนี้ขอคนชอบเล่นจอยนะครับ เล่นจอยถามอีกทำไงเล่นอะไรเล่นคู่กับจอยครับ ส่วนมากเขาชอบเล่นกัน นี่นะ นี้ผมขอ คลิปเพียง เท่านี้นะ เพราะผม นี่แค่มาแนะนำคร่าวๆเฉย ไปแล้วนะครับ